มันจะมีสาระตรงไหนเนี่ยไปขอของเขารับ donate ดีกว่านะครับจะมีใครใจดีนะในของเราสักนิดสักน้อย ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยอยู่ได้
คนไปไหนหมดเนี่ย
โอ้มันหลับมัน
เลิกเล่นหมดแล้วเซิร์ฟแท้เล่นเซิร์ฟหมดแล้วเพื่อน
จะเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์ผมเฮ้ย
เดี๋ยว drop ไปลงในสีได้หมดเลยต้องเล่นแล้วเกมเบื่อ
เฮ้ยจริงเหรอ ทำไมถึงเบื่อครับผมสัมภาษณ์หน่อยแคนตีนี่รู้จักไอ้ต้องปะเนี่ย
วันนี้คนน้อยทุกเซิร์ฟเลยนะอัลต้าไม่มีคน
รู้จักต้องปะเนี่ยไอ้ต้องลูกเชียร์สวดเนี่ย
รู้จักไอ้ต้องที่มันขายดีไปใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม มันหายไปแล้วนั่นเป็น top donate ของผมเลยเนี่ย
ไอ้ต้องมันที่มันขายมีสวนผลไม้ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่
ที่มีสวนพ่อครับ
นี่ผมอยากได้นี่ผมมารับ donate สักเล็กน้อย
แล้วนี่ต้องมันกลับเล่นแล้วมันเลิกเล่นพอยแบงค์แล้วมันเติมพอยแบงค์หมดไปเป็นหมื่นเลย
ใช่
แล้วตอนนี้ไม่กลับไปเล่นเซิร์ฟแท้เซิร์ฟแท้มันโดนแฮกหรืออะไรไม่รู้
อ่า เห็นละ
เดี๋ยวนี้มันโดน
โกแบงอีอี
ขอ
โกแบง
ของหน่อยครับ
ใครอ่ะ
ขอของหน่อย
ไม่หลับไม่นอนมันไปเรียนหนังสือมันเอง
เรียนครับผมคนโง่
ไปลงไปเรียนเพื่ออนาคตเป็นเจ้าคนนายคนมันลงไปเล่นเกม ลงไปเรียนแล้วโตๆแล้วที่หายเรียนอะไรแดก
ครับ
เกม
เฮีย
ครับ
มึงนี่
เจอคำแบบมันสุดยอดมาก
ทำไมอะครับ
ไม่เรียนหนังสือครับเพราะอะไรครับ
ขอมึงเหรอ
ฮะ
กูขอมึงแดงเหรอ
รับโดเนทรับโดเนท
กูของแดกแล้วไอ้เหี้ยเด็กจ้า
รับโดเนทรับโดเนท
มันไม่ลงไปเรียนหนังสือเป็นอะไรนักหนาฮะไม่เรียนไม่อยากเป็นควายมึงอ่ะ
รับโดเนท รับ donate
ไม่ได้เป็นควายครับ เป็นคนโง่
ไอพี่ต้อง
มาดึกดึกดึกเป็นเด็กโตตัวเดียวมึงเดี๋ยวก็
ครับ ครับ
ไม่ดี
เออนี่เขาตบมือให้
ไปเรียนหนังสือไปเลิกเรียนแล้ว
เออ
ครับผมพี่ครับ
เกมอ่ะ
พี่พูดอย่างนี้
เรียนหนังสือหรือว่างตัวอยู่
กูจะไปตีหมาที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยผมจะ drop เลย คนดูดไวอะครับมันของมันแพงหายได้
ผมอยากได้ครับ
เอาเลยครับกระทะไปทอดไข่ดาวนะครับผม
ขอบคุณมากครับนี่เป็นการ
รวยโว้
donate ของผมนะอัดไว้ อัดกูอัดตอนพวกมึงด่ากันนะ
อ๋อครับ เฮ้ยมันเป็นหนังสือ
อู
drop ดึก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 เป็นนอนไม่นอนแล้วมึงอ่ะ
้
บ้านกูรวยจ้ะ
ผมบ้านกูรวย
บ้านกูรวยรู้เปล่า
มึงน้อยแล้วไป
เดี๋ยวเกมมันละหมื่นเลยเนี่ย
ไอพี่ต้อมไอสัตว์พี่ต้อมแน่ไอ้เหี้ยพี่ต้อมแน่
เล่นโอ้ย
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวกูซื้อเซิร์ฟไปเล่นเองเลยจ้ะ
นอนแล้วมันดึกดึกเดิน หนังสือจะเป็นเจ้าคนในคนยังไงมึงเนี่ยเลี้ยงควายอะฮะ
คุย
บ้านมีสวนไหม
คุยคุยคุย
ซื้อควายของตัวเลี้ยงที่บ้าน
คุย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 
เรียนน้อยไปเรียนหนังสืออดหลับอดนอนเดี๋ยวแก่เกินวัยของมึง
ป่วยป่วยป่วย
เนี่ยเขาเคลียร์คุยคุย
นี่ฝากถึงเยาวชนไทยสมัยนี้นะครับ
ครับ
ครับ
นะครับคนไทยเดี๋ยวนี้ก็18
อายุต่ำกว่า18 ปี
ปีนี้ผมเห็นเล่นเกมนี้กัน18ปากเยอะนะครับเด็กแบบเกมที่ทำลายให้เด็กปีนเกลียวผู้ใหญ่นะครับเกมนี้ไม่ค่อยดี infestation มันน่าจะปิดไปนะครับเกมนี้ ทำให้เด็กปีนเกลียว
เดี๋ยวกูจะซื้อเซิร์ฟไปเล่นคนเดียวเลยจ้ะ
อย่างไอเด็กคนนี้ยกตัวอย่างไอเด็กคนนี้นะครับเนี่ยครับชอบ ดึกไม่หลับไม่นอนเดี๋ยวอายุน้อยเดี๋ยวสมองจะฝ่อนะทำให้โง่นะครับ
เออ
ครับผมครับ
นะครับ
พี่พูดอย่างนี้ผมจะร้องไห้แล้วพี่
ไปลงไปเรียนหนังสือเพื่ออนาคตเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับผมจะได้แต่เกมนะครับผม
โอเคครับ ครับ
มึงฟังไว้บ้าง
กินข้าวกินน้ำกันเนี่ย
มึงฟังไว้บ้างมึงฟังไว้บ้าง
แต่เกมได้เงินมาก็เล่นแต่เกมได้เงินมาก็เติมเดียวไม่ไหวนะครับ
เหมือนมันด่าเด็กอ่ะ
ต้องเก็บคิดไว้อนาคตตั้งปลายชีวิตเราต้องทำอะไรต่อไปนะครับผม
โอ้อนาคตไอ้เหี้ยคิดถึงอนาคตบ้างนะลูก
มาคุณดาบ
นะครับกระเป๋าที่เท่าไหร่กระเป๋าที่เอามาผมอะเอาไป
เอาแล้วเสียงเริ่มเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วเหี้ย
ด่าอีกครับ
สัญญาณเริ่มเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วเพื่อน
ไม่ด่าจะเล่นด่าพี่เขาว่ากูขอมึงแดกแล้วจ้ะกูไม่ด่าเองไม่เอา
อยากกับ UFO
ไปโรงเรียนหนังสือให้จบๆนะครับอนาคต
อ่ะ กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม มึงดูชื่อตัวละคร
ผมรู้จักคุณครับ
ชื่อเบลชื่อเอิร์ธเฉยเลย
เรียนหนังสือแล้วไปเองไปหลับไปนอนได้แล้ว
กูรู้จักมึง ไอ้บอนโน
กูด่าผมว่ากูไม่ขอมึงแดก
เหี้ย
ไอเด็กเหี้ยขอด่าดิ
ไอ้จับ
ครับผมครับผม
อ๋อครับผมครับนะครับ
อ้าว เมื่อกี้ก็ไปเล่นไอ้นั่นใช่ปะไอ้เซิร์ฟใหม่ใช่ปะ
เมื่อไปเล่นหนังสือ
ได้
เออ
ไป
ไม่หลับ
เมื่อ
นอน
ไม่นอนนะเป็นเด็กเป็นเล็ก
กี้ก็เล่นกับอยู่พี่อั๋นน่ะใช่ปะ
หลับไปนอนเนี่ยโอ้ยเนี่ยฮะไม่เรียนหนังสืออะไรสัก
เออ
ไปยิงกันพี่
เดี๋ยวก็เตะปากพ่อตาย
เอาปืนมาให้กูก่อนเอาปืนมาให้กูก่อน
ไปยิงข้างนอกวะ
รู้ป่ะ
ไม่อยากได้ปืนมากเลยไม่มีของอะไรแล้วเนี่ย
ไม่หลับนอนให้เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นแต่เกม
ใครจะไปยิงข้างนอกมั้งครับ
เออไม่หลับไม่นอน
ฮะเล่นแต่เกมมึงเนี่ย
ไม่หลับไม่นอน
เออเด็กเหี้ยทำไมมึงไม่หลับไม่นอนเนี่ยสัตว์คุยกู
ไอเด็กเหี้ยพ่อแม่ให้เรียนหนังสือมาเล่นเกมมึงอะ
พรุ่งนี้มึงไปเรียนหนังสือมั้ยเนี่ยเหี้ยฮะฮะ
ได้เงินมาก็อดของอดข้าวน้ำมา
โอ้ยสัตว์
เออ
เติมเกม
มึงห้าวมึงชักปืนเหรอเนี่ย
เออ เออ
โตๆแล้วเป็นเจ้าคนนายคนไม่ใช่มาเล่น
รู้เปล่ากูใคร
ทำไมมันเปลี่ยนเสียงแล้ววะ
แต่เกมมึง ฮะ
รู้จักไอ้ตายไหมแต่ตายบางโม่รู้
เออ
แต่เกมพวกมึงนี่อดนอนสมองฝ่อหมดเป็นเด็กเป็นเล็ก
เนี่ย
เออจากผู้ใหญ่เออ
ก้าวร้าวเกมเนี้ยทำให้มึงก้าวร้าวจับไว้ ร้าวให้มึงปีนเกลียวสยิวปาก
เป็นผู้ใหญ่ที่เหี้ยมาก
เอ้ยเฮ้ยทำอะไรมึงยังเนี่ยกูมึงเงียบดิ
รู้เปล่าทำไมเด็กก้าวร้าวเฮียดูผู้ใหญ่ไทยทำตัวดิ
เพราะเล่นเกมเนี่ยปิดเป็นเกมเนี่ยปิดไม่ต้องเล่นแล้วปิดแม่งให้ไม่ต้องเล่นแล้วเกมเนี่ย
มึงดูมึงทำตัวดิ
แต่เกมทำให้พวกมึงก้าวร้าวให้มึงกดทีด่าพวกกูทุกวันโกงมันอย่างมึงร้องแล้วมันอย่างนี้ฟังสมมาโกมาโคก็ร้อง
เออ ดูผู้ใหญ่เป็นตัว
อ๋อ
คิดว่าพวกมึงต้องไปเรียนหนังสือ
อู้
นะ
มีหมาป่าอยู่บนหลังคาด้วยอู้
เป็นเจ้าคนนายคน
เฮ้ยไอ้
นะ
มึงอะไปเรียนมาไปเรียน
บอลโน
พวกกูเรียนจน
กู
กศน
จบแล้ว
ขอเว็บโป
นะมึงอะ
ไอเด็กเหี้ย
มึงจะเอายังไงอะ
คนเนี้ยตัวดีเนี่ยไปเรียนหนังสือไปเนี่ย
โอ้ห้าวชิบหาย
เว้ย
หนังสือไปไอ้นี่มันก้าวแล้วไอ้นี่
กูไม่ยุ่งอ่ะ
ต่อได้มันด่าแต่
เดี๋ยวโดนเด็ดของให้นะครับผมนะผมเป็น
อู้ เห็นหมาป่าอยู่บนหลังคา
เออกูฮาจริง
โดนเด็ดนะครับเป็น เซตปืนนะครับหนึ่งเซตนะครับ
อุตส่าห์นอนเงียบๆยังมองเห็นกูอีก
ว้าว อู้ อู้ถือสไนมาแบบนี้กูว่าให้สไนเฮียอะไรก็
เอามาเลยครับเลยครับ
กูว่าน่าจะได้เฮียแน่นอน
ดูเลยครับไม่เอาครับผมทำโดนเด็ดให้นะครับผมหนึ่งกระบอก
ว้า
ครับ เอาไว้เอาไปยิงที่ล็อกกี้นะครับผมเอาไว้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับผม
ว ว้า
พี่ครับผมอยากได้เหมือนเขามากครับ
ว ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เอ๊ะมันเปลี่ยนเสียงแล้วเว้ยมันเปลี่ยนเสียง
ผมอยากสไนอะครับ อยากได้สไน
เมื่อกี้มีเสียงเด็กอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยคนนี้ใจดีมากครับ คนนี้ใจดีมากอยู่ได้
เมื่อกี้
อ๋อ
ครับ
ผมก็แบบไปนอนแล้วใช่ไหมครับ
โอ้
ครับผม
โอ้ ไอ้สัส
อยากได้สไนอะครับ
โอ้
ไม่ได้นะครับผมไม่ได้ไปปั๊มมาคิวนะครับไม่ผมยิงมานะครับ
ขอบคุณมากนายโอ้ไม่ไหวโอ้เดี๋ยวกูไปตัดคลิปให้ดู
เอา VS ไปแล้วกันครับ 96%
ว้าวนายต้องได้ต้อง VSS แน่
ครับ
นะครับเลยครับ VS ครับ
ใครแจกเลย
โอเคนะครับ
พี่เด็กชายดีมากครับ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไปเอโเล่นมาซิกโนเมาส์
อยากผมอยาก
อาลาทรงลาเซอร์
ได้ DX มากเลยนี่
ตอนนี้ก็ใช้เมาส์ Razer อยู่นะครับ
เอาไปยิงมัน
ผมใช้โปรครับ
นะครับ
เดี๋ยว
อะไรนะ
ใช้โปร
จะฝากอะไรถึงเด็กๆเยาวชนที่เล่นเกิน
ตอนนี้นะครับ
20 นาฬิกาบ้าง
มันก็
อ๋อครับกรุณาใช้โปรกันทุกคนนะครับจะได้โหดๆ
ดึกแล้วนะครับมันทำให้เด็กเดี๋ยวนี้เกมนี้ให้เด็กมันก้าวร้าวให้เด็กมันปีนเกลียวอะครับเกมนี้ทำให้เด็กก้าวร้าวเกินอายุอะครับ
ว้าว
อ๋อครับผม
ผมนะคิดดูแล้วแบบทำให้เด็กแบบไม่เรียนหนังสือกันนะครับ
ปิดเลยครับปิดเลยครับปิดเลยครับ
ขอโทษครับขอโทษ
ตื่นเช้ามาดึกตื่นเช้าบอกว่าพ่อแม่ไปเรียนเข้าห้องน้ำตามตลาดเปลี่ยนชุดมาเล่นเกมร้านเกมเลิกเรียนก็ไปเปลี่ยนชุดกลับบ้านปกติครับ
อ๋อ
ทำไม
โอ้โห
ขอโทษครับ
คุณรู้ดีจังอะครับ
เหี้ยสาระ
ขอโทษขอโทษ
นี่คือประสบการณ์จริงไหมครับ
สัสๆนะ ฝากถึงน้องๆเยาวชนด้วยอย่าทำแบบนี้
ครับผม
ทำไมคุณรู้ดีจังครับ
นะครับผม
ผมก็เป็นเด็กที่เคยผ่านมากับ
เคย
ไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ย
เป็นเกมเมอร์เฮ้ยใช่
ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ผมเคยผ่าน
ไอเด็ก
เด็กเลวเหี้ย
มาครับ
โอเค
เด็กเลว
แดกตังค์พ่อแม่นี่มึง
สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยครับ
บายบายหน่อยบายบายหน่อยบายบายหน่อย
ครับผม
บายบาย
อืม
ไม่ครับผมจะมาสอนพวกคุณนะครับ
บายเฮ้ยบายบาย
ไม่